ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องอย่างคุณ NoSkillClctch ได้ลงคลิปใหม่นะครับ ก็คือ skibidi multiverse ตอนที่ ยี่สิบ part สอง นะครับ มา มาเริ่มกันเลยนะครับ แต่แรกคือมีท้ายฟิกเกอร์แมนเวอร์ชันบาดเจ็บอยู่ฮะจีไปก็ยิ้ม ตอนที่แล้วฮะ เออตัวอะไรมา อืมครั้งนี้เขาเปลี่ยนใหม่ฮะ ตัวเงาวับเลยฮะ แล้วก็ได้ปิดแกนกลางฮะ แล้วก็มันก็พร้อมแล้ว แล้วก็ทำท่านะฮะ มันก็ได้พุ่งฮะ แต่นั้นพุ่งไปหา G-Man ที่เป็นแมนฮะแต่ปุ๊บ G-Man ก็ได้ปล่อยเลเซอร์ช่วยฮะ แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ แต่ปุ๊บมันก็ได้ต่อยฮะ ต่อยฮะ แล้วก็ต่อยต่อย เหมือนว่าแท้แท้แมนนี้ยังไม่มีพลังนะฮะ G-Man เหมือนว่าสู้ไม่ไหว แต่ปล่อยแกนกลาง แต่ด้าน G-Man คนนี้วาร์ปหนีไปก่อนฮะทำให้เรารู้ว่า G-Man สามารถวาร์ปได้ฮะ ทางทางแมนก็เซ็งเลยฮะโอ้อันนี้เป็นร่างร่างธรรมดานะฮะ เหมือนจะไม่มีอะไร G-Man ก็โกรธฮะ ดูนะดูดูดูตาฮะ ตากลายเป็นสีแดงฮะ ทางแมนก็เลยอะไรอ่ะอืมได้ได้พุ่งไปฮะ แต่ก็มันก็ได้วาร์ปหนีไป ไททันแคมแมนก็โกรธฮะ แล้วแล้วไททันฟิกเกอร์แมนฮะ เหมือนเหมือนได้รับบาดเจ็บหนักมากฮะ จนจนจนเป็นอะไรก็ไม่รู้ฮะ อยู่ดีหัวสั่นฮะ นั่นแหละ ทั้งตอนที่เราได้คือ นี่ฮะ เราได้รู้ว่า G-Man เนี่ยที่เป็นแมนฮะ สามารถวาร์ปหนีได้ฮะ และสามารถมีโกรธได้ฮะนี่ แล้วก็ G-Man ฟิกิมิโดบก็สามารถวาร์ปหนีได้เหมือนกันเหมือนกันฮะ ซึ่งทั้งตอนนี้ไม่ค่อยได้อะไรมากเท่าไหร่ นอกจากได้การต่อสู้ฮะ ใช่ แล้วก็ไททันฟิกเกอร์แมนที่เป็นอะไรก็ไม่รู้ฮะ อยู่ดีก็มันก็แพ้มาตรงนี้ฮะ เหมือนฝืนให้เรารู้ว่าไททันฟิกเกอร์แมนนั้นได้รับความบาดเจ็บหนักมากฮะ นั่นแหละ ทั้งตอนที่เราได้คือคลิปโคตรสั้นเลยฮะ นั่นแหละ สั้นมากนะ เออ แล้วก็คนที่บอกว่าอยากให้ผมทำด็อก แพทกอดเนี่ยยังไม่ทำนะฮะ ผมอาจจะทำตอนไหนสักตอนนึงเนี่ยแหละฮะ นะ ทั้งคลิปเพียงเท่านี้เลย ไว้เจอกันใหม่นะคะ